ไปวันแรกก่อนเร็ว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  เอาอยู่
โอ้โฮ ไอ้เหี้ยเอ๊ย
ระวังระวังระวังมันยิงฟรีเอาเดี๋ยวปั้นแรกก่อนปั้นแรกก่อน ไม่ทันนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ปานกดเยอะตลอดเลยว่ะ โอ้ย
ชิบหายแล้วบังมันมาตีแล้ว อยู่โดนโอ้โหเหี้ยโดนยูนิคอร์นว่ะ เหี้ยแล้วกดยันปานแล้วนะงั้นอะ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อยตรงปั้นเนี่ยเอามาเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป จัดจัดหน่อยจัดหน่อยโคโคนัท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  เชี่ยแม่ง ไปดิไปดิไปดิ ไอ้เชี่ยชิบหายแล้วบัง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 วิ่งมาแล้วไล่ผมไล่บังอยู่ผมไล่บังอยู่
ยิงอยู่ยิงอยู่
เอาแม่งเอาให้แตกไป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 ปั้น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 
สวย ๆ ๆ
เร็ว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 พิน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  ยูนิคอร์นเนี่ย
แตก ๆ ๆ กดปาน 3 นี่มันแม่นจริง ๆ ว่ะ
ไอ้เหี้ย
สามเต็ม
โดนใครสารมาวะ
แตกแล้ว
วิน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 
แตก ๆ
เชี่ยอะไรวะเนี่ย เชี่ยกดยันปานไปแล้วมันไม่สู้ว่ะ ข้างบนโคตรเข้มโคตรเข้มโคตรเข้มยูนิคอร์น โคโคนัทโคโคนัทตายตายตาย ลมบ้านเหอะ
บ้านเพียบเลยว่ะ บ้านเพียบช่วยหน่อยโอ้โหบ้านเพียบเลยบ้านเพียบบ้านเพียบ
วอแววอแววอแว
บ้านมันเหรอ?
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวไป
บ้านเราบ้านเราบ้านเราเพียบเลยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
สามเต็มเนี่ยสามเต็ม สวย โคตรเข้มโคตรเข้มลมปั้นเลยลมปั้นเลย
มา <unintelligible> จอนะจ๊ะ
ลมปั้นแม่
รอชนะ
โดนไปดิเหี้ย
งเลยสัตว์
ตัวละดอก โดนไปดิตัวละดอก
วิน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 
สัตว์
โอ้โหไอ้เชี่ย โอ้ยท็อปวันอะ มะพร้าวพี่มะขาม โคโคนัท พิษหน่อยพิษโคโคนัทหน่อยข้างหลังข้างหลังโอ้โหไอ้เชี่ยแตก นัว
เอ้าสามเสมานี่เอ้าย้ำดิ
อือ นับวันได้เลยอะ อืม
เขามาให้แล้วเนี่ย
40,000โดนไปดิ ไอ้เหี้ยแตก
โคโคนัทโคโคนัทโคโคนัทพิษโคโคนัทหน่อยเร็วเร็วเร็ว24,000แม่งไม่แตก โอ้แม่งไล่สั้นหมอยับเลยว่ะ ล้มบ้านเหอะ ไอ้สัสถ้าเอาเงี้ย
อืม
น้ำปั้นเลย
พิษหน่อยอม
โดนไปดิ
วินวิน เอาเข้าอยู่เข้าอยู่ตามอยู่แตกแตก
สามเซมสามเซมลงอ่ะ
แตก บังบังบังจัดให้พี่บังหน่อย โคโคนัท ไอ้เชี่ยโคตรเข้ม
บ้านเราไม่มี
โอ้โหไอ้เชี่ยแตกว่ะ
กำลังวิ่งเข้าไป พิน
แดงหมดแดงหมดแดงหมดหมออยู่บ้านไหนเร็ว
วิ่งไปเกม
อืม
ไอ้เหี้ยกูโดนแทนนะ
อืม
ปั๊มชาว่ะ
ตองยิงตองยิง เอ้ย
แดงหมดแดงหมดแดงหมด
แดงหมดกลับบ้านก่อนนะ
ไม่มีใครเข้าไปตีต่องเลยว่ะทำไมวะฮะ
ตีตายยากหรือเปล่า
ตีปั้นตีปั้น
จะแดงนะแป๊บนึงนะ ข้างในบ้านไอ้เชี่ยวอลแวร์มาไปไปไป
ติดเกาะแตก
จัดแม่งนี้ท็อปวันตรงกลางเนี่ยท็อปวันแตกแตก
กดเต็มมาแล้วนะ
โคโคนัท
<chuckles>
ข้างหลังโนโฮ พิษหน่อยพิษหน่อยพิษหน่อยพิษพิษยูนิคอร์นหน่อยแตก
มันกดเต็มมาแล้วนะ
แตก โอ้โหเชี่ยโดนพิษสัตว์8,300ตายว่ะ
<chuckles> อือ <chuckles>
ไอ้เหี้ยบอก 12
หมอหน่อยหมอหน่อยขอแดงหน่อยจ้า
อยู่บ้าน
อยู่บ้านอยู่บ้านอยู่บ้าน
เอาแม่งดิโอมอาโบะ เชี่ย ต้องไป กดเข้ม ยูนิคอร์นื
อ มอืม
สัตว์
ไปให้แก้พิษเปล่าไม่ใช่
อีโมยิงอยู่มาตรงกลางหน่อยเร็วสามเซฟเนี่ย
อ้าวหายละ อ้าว
ข้างหลังข้างหลังพี่บังอ่ะพี่บังจัดไปพี่บังก่อนเร็วเร็วเร็วเข้าหาพี่บังก่อนพี่บังแตกวอแวแตก
อือหือ
ยูนิคอร์นแตกหมด โคตรเข้มโอ้โห โคตรเข้มโดนชาเลนแม่งงัดทีเดียวแตกเลยเชี่ยอะไรวะเนี่ย ยิงปั้นไป
ไอ้เหี้ย
อาโบอาโบ
<chuckles>
พิษ 6,000นี่
ยูนิคอร์นไอ้เชี่ยยูนิคอร์นวิ่งไปไหนวะ
กด
ยากำจัดช็อกแล้วก็ยันปานได้อยู่
อ๋อ
ไอ้เหี้ยพิษ
ลมปั้นดีกว่าวะ ท็อปวันท็อปวัน ท็อปวันวอแววอแววอแว
<laughs>
<laughs>
สวย
ถึงขั้นนี้แล้วเหรอวะ
กลัว
โอ้โหเชี่ยข้างหลังว่ะเกมมันยิงมาสามเซมอ่ะ
กลัวโดนนั่งทับเปล่าวะ เออเออเนี่ยมันตีกันอยู่หน้าบ้าน
โอ้นินน่ะดิต้นไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยเอ้ย
โดนว่ะ
ไอ้สามเสนไอ้สามเสนเห็นปะ
หลบดีชิบหาย
ไป ข้างหลัง จัดให้พี่บังหน่อย สามเซม โอ้โหเชี่ยโดนสามเซมยิงแตกว่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนสามเสน
บั บังบัง โอ้โห เหี้ย
สหายหมดสหายหมด
ไอ้เหี้ยเอ้ยยิงไม่โดน
โคตรเข้มเอาโบะเอาโบะจะมะข้างในบ้านชิบหายแล้ว
โดนไปดิ ดอกเดียวอะห้าแถวอะ
สุดยอด นึกว่าจานหนู
เอ๊ะ
จานหนูมาเองว่ะ
ยิ้วหน่อยหมอยิ้วหน่อยบ้าน
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ห้าแถวห้าแถว
เกมก็ 5นะเว้ย
ดูสกอร์ดิ
นะ เกมก็5นะเว้ย
เหี้ยจะหายไม่ติดวะสัตว์
5แถวเจ
เร่งแดงบ้านหน่อยนะ แบนฮะ
ไหนไอ้เหี้ยจะหายไม่ติดวะเนี่ยแดงหมด
ต้องยิงสู้แล้วล่ะจังหวะเนี้ยไป ไม่ได้ตายเพราะอะไรนะเกาะแตกไอ้สัส
มันไม่สู้อ่ะไอ้เหี้ยแบบมันวิ่งไล่แต่หมออย่างเดียวแม่งไม่มันเลยวะ
มอบ้านหน่อย
อืม
เดี๋ยวปั้นเนี่ย
ไปดิเราก็ไปปั้นเลย
ไปจบปั้นดีกว่าวะ เหลือตั้ง8 นาที จะแดงแล้ว
มีบัฟแต่งด้วยเฮียเลือด27อะฮะแต่แนวคิดว่าไงวะ
ยอดว่ะ
ไป
สุดยอดแล้วคุณเปา
ติดบ้านเล็กอยู่แป๊บนึง
ท็อปวัน
โอ๊ย ธนูยิงลงมาอุตส่าห์รอดแล้ว
สามเซม สามเซมน้องสาม สาม กดเต็มมาวิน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 
เอื้อ
แตกข้างบน
โอมโคโคนัท
บวกไป
พี่บังพี่บังพี่
ไอ้
50,000
บังพี่บังพี่บัง
เหี้ย
ไอ้เฮียเอ้ยโดนสวน
เอาอยู่เอาอยู่เข้าข้างหลังอยู่ เอาพี่บังอยู่
ไหนวะปั้นไปไหนเนี่ยโอ้ปั้นไปอยู่ใจกลางจ้ะ
นู่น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 
โอ้โคโคนัทเต็มจัดไอ้เหี้ย
อือ โอ้โฮ
ท็อปวันท็อปวันจอดจอดระวัง
ไม่ทันแก้พิษหมด แก้พิษไอ้ลี
โดนเดียวตะละลาละลาย
อืม
กระบี่เอาหน่อยกระบี่
อืมเอาอยู่อย่ายิงผิดอย่างเดียวไอ้เชี่ยตีแม่งไม่โดนเลยวะสัตว์โอ้โหโดนพิษโดนบวก12ไอ้สัตว์
กระบี่เอาหน่อยดิ <chuckles> <laughs>
โดนบวก 12ตายเหี้ย
แดง แดงหมดอะ
บ้านบ้านบ้านจัดน้องอาโมะหน่อย น้องอาโบะ
30,000โดนไปดิอาบ้าจะโมก
แตก ไป
ไปติดสหายแป๊บนึง
แดงแป๊บ แดงแป๊บ
อุ้ยโดนโดนบวกโอ้โหบวก12กับพิษ8,000อีกแก
เอามันจอด
ขวา
ให้วิ่งหนีก็ตายยังเขียดบ้านบ้านบ้าน
เออสวยเป้า
มา
โดนไปดิ
โอ้ยไอ้ยู
กูบอกเลย
ไอ้ยูเจ็ดแม
โดนไปดิตัวละด่อก
ชิบหายแล้วกู
ขอหน่อยดิ
ชิบหายแล้ว เอ้ยมาเออรอดว่ะไอ้
ขอหน่อยครับ
อยู่
เหี้ย
พี่ครวยแตกไปดิ
แก้ให้แล้วแก้ให้แล้ว แก้แล้ววิ่งแก้อย่างเดียวอะ มา
สัตว์เอ้ยมันไปเอา
วิ่งแก้พิษ
เรียบร้อย
เร็ว
ให้มา
ตายตายก่อนถึงหมอว่ะโอ้โฮสะท้อน
หมอกูคนนั้นหมอกูคนนั้นหมอกูคนนั้น ไอ้เหี้ยติดลบ
เหี้ย โคโคนัทเอาโคโคนัทหน่อยเร็ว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  โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งไปโน่นเลยสัตว์
ไม่เห็นน่ะเหมือนตัวมันล่องหนน่ะ
มาโคโคนัทมึงมาดิเหี้ย พวกเหี้ยนี่ไม่สู้เลยสัตว์เดี๋ยวนะ
ไอ้เหี้ยบวก 12ติดทำเปรต
มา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 ลากมาแล้วลากมาแล้ว
โคตรเหี้ย ไหนยู
ดูดิ
ลากอยู่ลากอยู่
นิคอร์นจัดให้พี่ยูหน่อย
ลากมาแล้วลากมาแล้ว
จัดให้น้องยูนิคอร์นหน่อย
แดงหน่อยแดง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 
อุ้ยโดนอะไรอ่ะ โดนอะไรวะ ธนูมันบั๊กปะ
ตัวมันหายหายปะถูกปะ
เหมือนธนูมันบั๊กมองไม่เห็นเรามองไม่เห็นตัวมันอะ
เออเมื่อกี้ผมเห็นนินก็บักมองไม่เห็นเหมือนกัน
อยู่บ้านนะครับแรงหมด
ฮิวอยู่นี่
โอ้ยไอ้เหี้ยอุตส่าห์กดยามาแม่งไม่บวกเลยสัตว์
อืม
มันไม่สู้เลยอ่ะ
ไอ้เหี้ยกิวไม่ออกอีก
หมอบ้านน่ะ
อยู่
ไอ้เกมนี่โดนไล่ตลอดเลยนะ
โคโคนัท โคโคนัท
ไอ้เหี้ย
ดีนะมันวิ่งมาพิษทีเดียวอะ
โอ้โหดูดิแม่งไปละ
ถ้ามันจี้นี่น่าจะเหนื่อยอยู่
เหี้ย
แต่ต๋องแบบยืนแบบไอ้เหี้ยไม่มีใครยุ่งเลยอะขนาดเล่น
บังบังพี่บัง จัดให้พี่บังหน่อยเร็ว พี่บังโดนแล้ว
เอ อ
โคโคนัทโคโคนัท จัดให้พี่โคโคนัทหน่อย
อืม
โอ้ยเหี้ยโดนพิษ7,000ตาย โอ้โหเหี้ยมีคนแก้ให้ขอบคุณครับ
กี่บาทเนี่ย
เอาหน่อยเอาหน่อยยูนิคอร์น
ขอบคุณครับ 3 บาท
วินวินเนี่ย
อืม3 บาทนะ
โอ้โห มาดิกูโดนพิษ5,000น่ะกูไม่กลัวมึงหรอกไอ้สัตว์
พี่บังกลาง เฮ้ย ไอ้เหี้ยภาพบัก ภาพบัก
วิ่งมาเกมวิ่งมา ติดกูดาวแก้วอะเกมเร็ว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 
อืม ได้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 
แทงให้อยู่เร็วเดินล่างอยู่เร็ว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 ยิงยิงเร็วยิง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 
ได้ได้ได้ โอ้โฮ 2-1อือ
ยิง
ไม่เป็นไรผมมีสามเหลืองครับ
เหี้ยโอ้โห แก้ไม่ทัน
พวกคุณไหมครับสามเหลืองมา
<sighs>
เดี๋ยวหมดปาร์ตี้เดี๋ยวทำให้
ผมทำหน้าที่อยู่
อือ
เหี้ยโดนพิษมัน
ไอ้เหี้ย
ไอ้
ตายอ่ะ
เอ๊ย
เหี้ยเอ้ย
<chuckles> ไอ้เหี้ยติดพิษแล้ว
ฆ่าโคโคนัทได้โดนยูนิคอร์นเสียบอีก
อืม
อุ้ยพิษหน่อยพิษอยู่
โดนบันเทิงตอก
อยู่ในคอนหน่อย แตกไปดิสัตว์30,000อ่ะ พิน
โอ้โฮไอ้เหี้ย
โคตรเข้ม
อือ เจมส์
โอ้โห
เจมส์ว่าไง เออ มันไม่หลบเลยนะนะ
เหี้ยอะไรวะเนี่ย
อืม
ในบ้านไอสัตว์ในบ้าน จัดให้น้องยูนิคอร์นหน่อย ดาบเชี่ยนี่
เฮ้ยหมอกูล้นหมดเลยไอ้สัส
โอ้โหเหี้ย จัดไล่อาโบะอยู่จัดให้พี่บังหน่อยเร็ว จัดให้พี่บังหน่อยเร็วพี่บังกดมาแน่นจัด
ไม่แดงเลยชิบหาย
อืม
สัสเอ๊ย เดี๋ยวมันวิ่งมาเจมส์
โอ้เหี้ย
โอ้โฮเกือบตายนั่นน่ะ
ยูคอนยูคอนยูคอน ไอ้เหี้ย
ใช่มันไม่สู้เลยว่ะแม่งวิ่งอย่างเดียวเลยว่ะไอ้เหี้ย
อืม
ถ้ากูโดนพิษตายด้วยนะไอ้สัตว์สี่โหทุกตัว เอาแม่งเลยที่สามเต็มน่ะ
ไม่รอแดงแม่งแล้วไอ้เหี้ย
ตามอยู่โอมตามอยู่ ตามอยู่ อื้อหือ
โอ้โหไอ้สัตว์ หลบดีจัง
ยูนิคอร์น โอ้โห
เออ
โอ้โหเหี้ย ติดลบอะคิดว่า